สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam นะครับเดี๋ยววันนี้เนาะผมก็จะมาสอนหาเงินแล้วก็อัปเดตการถอนเงินกับเว็บไซต์หรือว่าแอปที่มีชื่อว่า LEAP นั่นเองนะครับสำหรับแอปนี้เนาะสายฟรีทำได้นะครับแต่ว่าย้ำนะว่ามันเป็นแอปลงทุนนะครับแต่ว่าสายฟรีทำได้ผมก็แนะนำให้เก็บฟรีเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าเว็บนี้เนี่ยจะมีวิธีการทำเงินและทำงานอย่างไรนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์เนาะแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Richteam ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลาผมมีการอัปเดตคลิปสอนหาเงินใหม่ๆนะครับรวมถึงการแจก True Money Wallet เพื่อนๆจะได้ถูกแจ้งเตือนคนแรกนะครับโอเคถ้ากดแล้วเราไปรับชมกันครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับคนไหนที่สนใจจะเข้ามาทำแอปนี้นะครับย้ำนะว่าทำฟรีได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาจะมีกิจกรรมแจกนะครับที่สามารถทำให้เราเนี่ยได้เงินวันละประมาณ9บาทถึง15บาทฟรีต่อวันเลยนะครับแอปนี้ถอน200ขั้นต่ำนะครับเริ่มต้น200บาทนะครับเข้าธนาคารอย่างเดียวนะครับก็ไม่มี True Money Wallet นะครับสำหรับแอปนี้เนาะย้ำนะครับว่าถอนเข้าธนาคารอย่างเดียวนะครับและคนไหนที่สนใจนะครับก็ การสมัครเนี่ยผมก็จะไม่ได้สอนคลิปนี้เนาะเพื่อนๆสามารถไปดูใต้คลิปได้เลยนะครับผมเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำงานอย่างเดียวนะครับแล้วก็วิธีการถอนเงินกับแอปนี้กันนะครับเริ่มต้นถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูคลิปจากด้านล่างมาแล้วเนาะพวกวิธีการสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราล็อกอินเข้ามานะครับพอเราล็อกอินมาแล้วเราก็จะมาเจอหน้าเว็บหรือว่าหน้าแอปประมาณนี้นะครับก็ให้เราเนี่ย มาดูกันเลยนะครับวิธีการทำงานนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยก็ให้กดตรงคำว่าเริ่มตรงนี้นะครับเป็นการทำงานหนูก็กดเริ่มไปเลยนะครับแต่ก่อนไปกดเริ่มนะครับผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับก็คือสายฟรีเนี่ย เขาบอกว่าสายฟรีตอนนี้ที่เราได้อยู่ตอนนี้นะครับสามารถสร้างรายได้ให้เราเนี่ยอยู่ที่วันละประมาณ 5-15 บาทต่อวันเลยนะครับตรงนี้ก็ คิดคร่าวๆนะครับถ้าเกิดเราได้วันละ10บาทเนาะก็ใช้เวลาประมาณ ราวๆ20วันนะครับก็จะครบ200บาทเนาะแล้วก็ถอนเงินออกมาได้นะครับก็ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้10บาทเนาะอาจจะได้ประมาณ 7-8 บาท9บาทอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อวานผมได้9บาทนะครับก็สะสมกันไปเนาะผมคิดว่าประมาณ 20-30 วันนะครับเราน่าจะถอนเงินฟรีจากแอปนี้ได้นะคราวนี้ในการทำงานนะครับก็ให้เรานะครับมากดตรงคำว่าเริ่มตรงนี้ได้เลยนะครับการทำงานกดเริ่มไปนะครับอาจจะผมขออนุญาต เลือกตรงนี้ก่อนนะครับมันจะมีหมวดหมู่ให้เลือกเนาะอันนี้ผมเลือกเป็นการเดินทางแล้วกันอ่ะแล้วก็กดเล่นไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว แอป LEAP นะครับเขาก็จะเป็นเหมือนแบบ Google Search เนาะประมาณว่าเขาจะกดเข้าไปดูในส่วนของเว็บไซต์ที่มาลงโฆษณาอะไรเงี้ยแล้วก็ ให้เจ้าของเว็บไซต์นะครับที่สามารถเปิดรายได้กับ Google ได้เงี้ยเขาก็จะได้ในส่วนของรายได้ของ Google ไปนะครับเป็นค่าโฆษณาเนาะแต่ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับย้ำเลยว่าตรงนี้มันเป็นเว็บลงทุนเนาะที่เปิดมาให้เราเนี่ยลงทุนแล้วมันก็สุดท้ายก็อาจจะปิดหนีไปนะครับแต่ว่ามันสามารถทำฟรีได้ผมเลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับตรงนี้นะทุกคนก็เดี๋ยว รอนะครับมันจะมีให้เรารอเนาะจนครบ 100% นะครับตรงนี้ได้มา 10% แล้วนะครับก็รอให้มันครบ 100% เนาะตัวเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขออนุญาตตัดไปเลยแล้วกันนะครับตอนที่มันครบ 100% แล้วเนาะ หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับก็ นี่เลยเนาะการแสดงโฆษณา Google ของคุณสิ้นสุดวันนี้นะครับก็กดปิดไปเลยนะครับจากนั้นเขานะครับก็จะเด้งมาในหน้าประมาณการหรือว่ารายได้ที่เราได้รับในวันนี้นะครับนั่นก็คือ อยู่ที่9บาท9บาท 9.02 บาทนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ เจ้าตัวยอด 9.02 บาทตรงนี้นะครับก็จะ ตัดมาอยู่นะครับตัดมาอยู่ในหน้าสมดุลหรือว่า balance ตรงนี้ภายในวันที่ภายในเที่ยงคืนนะครับประมาณเที่ยงคืนแล้วกันเนาะมันก็จะตัดมาอยู่ใน สมดุลหรือว่า balance ตรงนี้นะครับแล้วก็ยอด balance ตรงนี้นะครับคือเป็นยอดที่เราเนี่ยจะเอาไปใช้ในการถอนเงินเข้าธนาคารนั่นเองนะครับซึ่งการถอนเงินตรงนี้จะอยู่ที่200บาทนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับคราวนี้การถอนเงินนะครับก็กดกลับออกมานะครับ กดกลับออกมาเลยเนาะการถอนเงินนะครับให้เราเนี่ยมาที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับก็คือหลังจากที่เราทำงานเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นว่า 100% เสร็จสิ้นประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสายฟรีอยู่เนาะนี่สายฟรีนะครับเราจะทำรายได้ได้วันละ 5-15 บาทต่อวันประมาณนี้นะครับโอเค ก็ต่อมานะครับก็การถอนเงินเนาะมาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะครับ ก็กดไปเลยนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยมาที่ตรงคำว่าเบิกเงินตรงนี้นะครับสำหรับคนไหนที่กดถอนใหม่นะครับเขาจะมีให้เราเนี่ยผูกบัญชีธนาคารนะครับมีใส่เลขที่บัญชีนะครับมีชื่อมีเมลมีไลน์แล้วก็กรอกไปให้ครบนะครับประมาณนั้นนะครับก็สำหรับคนไหนที่จะถอนเงินเนาะแล้วไม่รู้ว่ามันกรอกยังไงนะครับก็ ลองดูคลิปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเอาไปแปะไว้ให้แล้วเนาะก็ไปดูวิธีการผูกธนาคารต่างๆได้นะครับโอเคก็กดเบิกเงินไปเลยนะครับทุกคนตรงนี้หลังจากที่ผมผูกเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นเลขบัญชีมาให้ประมาณนี้นะครับก็ให้เราเนี่ยกดถอนเงินไปได้เลยผมมี202 บาทนะครับผมก็จะถอนไป202 บาทเลยนะครับจากนั้นก็ ให้เรานะครับมากดถอนด้านล่างตรงนี้นะครับกดจิ้มไปเลยนะครับ เขาบอกว่า ล้มเหลวนะครับสามารถ ป้อนอ๋อเต็มจำนวน10เท่านั้นนะก็คือต้องถอนไปเลขกลมๆนะครับนั่นก็คือ200 บาทนะครับทุกคนก็ กดถอนไปเลยนะครับเรียบร้อยนะครับเขาบอกว่าการถอนเงินเนี่ยจะดำเนินการภายใน24 ชั่วโมงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเงินเข้าแล้วถ้าเกิดระหว่างตัดคลิปเงินเข้านะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาสลิป เงินที่เข้ามาเนี่ยมาแปะไว้ในคลิปนี้นะครับแต่ถ้าเกิด มันเข้าหลังจากที่อัพคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปแปะไว้ในชุมชนละกันนะครับว่าการถอนเงินมันใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปนะครับลองไป เล่นกันดูได้นะครับยังไงก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในการหาเงินฟรีที่เรานำมาแนะนำกันนะครับวันนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามช่อง Richteam ไว้ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ